5 สิ่งควรรู้สำหรับคนใช้บัตรเดบิตกสิกรไทย 1. บัตรเดบิตกสิกรไทย ปลอดภัยด้วยระบบชิปการ์ด และการใช้รหัสพิน 6 หลัก ก่อนใช้อย่าลืมเซ็นหลังบัตรเพื่อยืนยันการเป็นเจ้าของ 2. บัตรเดบิตกสิกรไทย ถอน โอน ผ่าน ATM ได้ทุกธนาคาร และยังใช้รูดซื้อสินค้าที่ไหนก็ได้ทั่วโลก เพียงสังเกตสัญลักษณ์วีซ่า 3. แถมช็อปออนไลน์ก็ได้ ปลอดภัยหายห่วงด้วยรหัส OTP แค่สมัครบริการซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตที่ตู้ ATM 4. ช็อปอะไรที่ไหนก็รู้หมด แจ้งทุกยอดการใช้จ่ายด้วย SMS หรือเช็คผ่านอีเมลได้สบายๆ 5. ดูแลจัดการบัตรเดบิตง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง เปลี่ยนวงเงิน รูด โอน ถอน ได้ทุกเวลา อายัดบัตรได้รวดเร็ว ผ่านแอป K-Mobile Banking Plus เต็มที่ทุกไลฟ์สไตล์กับบัตรเดบิตกสิกรไทย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ